กพี no. ่เนาะสิแท้ก็บ่ได้เป็นศพหมูพี่น้องเนาะเป็นตัดชื่อเลยเด้อเพิ่นได้เพิ่นดงคนนเนาะได้ไงทางน้อง่าารินกผักหาไว้วกินซั่นซะงงตะกทางมานี่เนาะเดียวลงบุญพุ่นเนาะซือทางไปเด้อเด้าันี้นไปฮอดกนบ่มากอกพุ่นเนาะวกวกได้สิเนาะเนาะ ส่วนแล้วคงโอ้วคราเนี่ยแบบนี้ไอเนาะเยวตอ้เนาะอยาก,กินอีซีลายผูกเายคนพ่ยากู้นะเนาะพอสิแม่งมให้ป้าลุงพิ่นซําได้พี่แดงเนาะให้น่องพิ่นซําได้แ่ะให้น่องลุงลูกล้านเพิ่นมีบทส้นบทเศ้านํากันนี่ลแ,และเนาะทางจากป่าเจ้าของดินนี่แหละมันนี่เลน่อยน้ีงนกันเนา ออกควงในเดือนเก่าออกไววอะไรพี่น้องเลยนอเขาให้ค้งนองน้ำเป็นห่วงงามเ,าเริ่มสิเป็นเมาอแล้วนี่พี่น้องเป็นน้ำนุ่มแล้วเขาเนะาะจนวันก็ได้ตั้มเขาเมากินแล้วนี่พี่น้องเลยมีแต่ห่วงยาวๆหมากเต็มห่วงเลยพี่น้องหมากเขาเนาะโอ้ ออกไหวก่อนมูก่อนพวกคักไปเลยพี่น้องเลยเนาะเออเอาพี่น้องเลยตัดภาพมาทางนี้เนาะทางบาบุญสารวันพร้อมด้วยทางลุงจันทร์ทีมงานเขาเขามาเบิ่งทางครอบครัวน้องอ้อยพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทางทีมงานเนาะว่ามีงบจำนวนหนึ่งเนาะเพื่ออยากจะซื้อ ดินดอนตอนหย่าห้ก้าบน้องอ้อยและครอบครัวของคนพี่น้องเลยน้องก็เลยอยากจะมาทายถามทางเจ้าของดินเนาะหรือว่าให้ทางพ่อของน้องอ้อยนี่ไปพวพันถามเบิ่งขอสื่อดินตัวหนาเฮือนน้องท่าและน้องไม้เพิ่นพี่น้องเลยว่าเพิ่นสิขายดินตอนนี้ในราคาเท่าใดพี่น้องเลยยังบ่ฮู้เนาะอ่ายังบ่ฮู้ว่าสิขายเท่าใด แต่ดิเมันกับบทอื่นงปันได้ดอกพี่น้องก็แต่สามารถปลุกเคลื่อนในหลังหนึ่งได้อยู่เนาะอ่าเพราะว่าการเหมาะสมปลุกเคลื่อนปลุกซ่านน้องเพลินนี่กะขังเคลื่อนนองมากนองท่านี่เหมาะสมแล้วว่าซันซ่าพี่น้องเลยถ้าว่าบทอืน่นบนไกลกะสีหายกกกนะากแล้วก็มันกัสีแพงนะพี่น้องเลยก็เลยอยากจะลองถามอยู่ในใหาน้องคนเบิง้งว่าสีจังใดเนาะเดี๋ยวไปติดตามเบิ้งน้ำกันพี่น้องเลยเอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อทางวัดบ,บุญสารวัน ขอกรับทักทายสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องสบ,บายดีมูเพื่อนกันบัดสุขูสุคนได้พี่น้องเด้อพบพ่อพบเจอกันอีกคือเก่าเนาะกับช่องย u b e ปปอบุญสาละวันอยู่่ามกลางสวนมันแล้วก็เขาให้ของน้องน้าเพื่อนพี่น้องเลยนเนาะทางนาบะบุญเนี่ยยังบม่ได้ออกได้พี่น้องประมาณอีกเดือนหน้าพูดแหละคือสิออกเขาก็ได้พี่น้องเลยนเนาะเนาจะได้กับติดตามมือกำกันเนาะคือว่าทางลุงจันทก็มีงบอยู่ล้านกี่ ทางบาบุญบันปลามีอยู่4ล้านทั้งเบาเคยหล่ามีอยู่2พันบาทบาพีน้องเลยเนาะก็รวมกันประมาณห้าหกหกล้านกว่าแล้วประสันสะส่วนทั้งบาบุญนี่ยังมีมพี่น้องเลยเนาะยังมีสม,มทบซอยหนองผลเลยพี่น้องเลยก็มีแต่สีมาถ่ายคลิปถ่ายทำเนาะให้พี่ให้น้องนะครับด้ชมอ่าระวางถามหรือว่าการซื้อดิน เจ้คของดินขางเฮือนน่องท่าน้องไม้อะไรพี่น้องเลยว่ามีการสีว่ากันอย่างแน่แน่เนาะซื้อดินสีแพงบ่หรือวถือบ่อหรือว่าพอซื้อบ่อก่เสียหายทางขอแพี่น้องคือเก่าเนาะอมเมนต์มาบอกเนาะว่าเหมาะสมบ่อพี่น้องเลยเนาะสมกวรบ่หรอวจังใดเดี๋ยวฝากพี่น้องคือเก่าด้อยพี่น้องเด้อเนาะไปซาพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวไปถามเบิงน้ำกันเนาะ ว่าเพาาิ่ลสีว่าจะได้แน่ในมือน,นี่เนาะไปะพี่น้องเลยไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลยไปดูผมมาเลยสบายดียดโอ้ได้ข่าวดีบ่มบอนีข่าวดีแหละโอ้จะเรื่องอะไรเล่าแล้วบ่อยากได้เรื่องเลยอยากได้เรื่องอ่ะเนาะจะใจแหละจะหนำทีมงานเจ้า ดอกไทดีเด้อยังบ่ทําได้ทําได้นี่พี่น้องเจ้าของดินเพิ่นยังบ่ได้วางมาหาครับหายังบ่ทันนั่นครับนี่บงเสิโทรหาบงเพิ่นก่อนเอาลองโทรเบิ่งดูเอาอย่าูราคาซ่ะพี่งกันพี่น้องเนาะงบมันก็ยังบ่ทันได้พุ่งได้พอเบิ่งว่าเท่าใดเพิ่นเจ้าของดินเพิ่นว่าจะอย่าูแต่ว่าได้นํากับเพิ่นกแจกบโทรให้มันเวลามันไป

เนาะเด้อโทรองคนกรญชีครับคนอ๋อมาพันํำกันด้ยพีย้องเด้อวนพอเป็นสิขายเนคงราคาสมได้เนาะคลิปนี้กับมาถามบองคกรเนาะส่วนงบสีเพียงสีพ่อบอนี่กับว่ากันอีกทีหนึงเิรแล้วปิดแล้วเสร็จแล้วไม่ปอกรึน เออเนี่ยมันตั้งกับอะไรทำงานนะ่นน่ะไอ้ไปมันตั้งกับทำงานในอะไรบาจันโทรมาหน่อยโดยสบายดีครับไอ้ย่อสบายดีเจ้าอันโอ้ยอยู่ใส่นอนี่นออยู่ป่าอยู่ดอนพุ่นบ่อหนออยู่เฮือนอ่ามาอยู่เฮือนอยู่โอ้ยจนมามาหมงเฮือนน้องไม้น้องไทยได้ป้วยไอ้หนึ่งได้โดยโดยพอดีอยากล้มเมึงเรื่องดินเรื่องดอนนี่นะเจ้า โดยโดยเนาะเอามาพ่อกันอยู่ที่ก็ได้สบายคิดว่าทีนคิดว่าอยู่ทั้งอื่นทั้งไกลเลยที่ได้ถามราคานะโดยโดยเดินมาเดินมาพี่นเด้อเนาะหนึ่งเด้อโดยโดยโดยเอาสิพี่น้องเนีอยู่เฮือนเนาะเอยู่เฮือนพูดีพูดีอยู่เอาเาพอดีแล้วเอาพูดมาพ่อแล้วเลยพี่น้องเนีคุยด้วยตัวเราเองเลยเนาะแนฮะเพิ่นมากะสบายเอากะกับได้ พี่น่อยมีแต่ลำรอนเป็นไหนหนึ่งเนาะมันมากกว่าเลยด้วยมันกินยังไงแม่มาเบิ่งท่านในกองพี่น้อยเห็นแม่พันกินข้าวกับหยังกินข้าวกับหยังเอ้าปวดเย็บปวเจ็บท้องบ่กินนั่นเนี่ยฮะเจ็บยบ่อยากบ่อยากอยากกินพะยากกิน โอ้ยพีบินองะไยเนาะอาหารอืออาหารการกินก็กะมีอย่งางปัวสิกไ่ต้าเมงเนะาะปัวสิกไ่กระบกพริกมะกะทินสตอร์โอ้ยจะยังอย่างนี้บักทักว่วบอด้เจ็บแล้วบ่ส่วงนี่บอด้เจ็บแต่ย ao จะเผา,าสลัดใจเด้ออ่าบอดเจ็บคุณบ้าบอดเดียวเจ็บไม่ได้ห่ะ dạ kinh như bao già bắt đã bờ mất đã nghỉ ngang này khai chợ là sao chưa khai chợ là sao mất thôi đấy một mất nó เออได้เจ้าของมาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบิดเดี๋ยวโอ้ลอคือเก่าเนาะโอ้คืเอออเด้อเจ้าของที่เนาะดีเนาะอือๆๆเอาอันลูกเมียบ่ได้มานําเนาะมาเดียวก็ได้เนาะอือนี่แหละเจ้าของดินเพิ่นเอ่อใจดีใจกว้างพี่น้องเอ้ยเอ่อแบ่งดินแบ่งดอนให้ทั้ง2คู่2คน น้องน้ำกับแม่น้องไม้น้องไทยกับแม่ใช่จ่น้ำในบทตอนหับพ่นโบไปเอายู่รเหันไปเอาน้ำในกินก่อนได้เนาะอ้อยพันก้อนเนาะอ้อยพันก้อนได้เอาเนี่อ้อยก้อนพน้องถื่อมันถือก่อนเวเขาเรื่องขาล่าตรงน้ำเย็นกัได้พี่น้องเยเอร์นาคต้องอก็เลยเเลาเตอร์นานีหนรืองเ

ไสั่นเนาะบ่ได้ถาทางบ่บุญสิได้บุเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นถามนําหลังก็ได้เนาะนี่เฮาถามราคาก่อนสิซื้อเนาะถามแล้วคงราคากันเพิ่นก่อนสิซื้อว่ามันสิเท่าใดเนาะแ้อันป้าย่างไปเบิ่งคุณก่อนเนาะมันสุดทัาได๋เจ้าอ้สุดเท่านี้บ่สุดทําเรอันาหัวนี่บ่ขายได้หนึ่งบอกขายได้่งได้นึงเนาะ

เพ่นนองเพชรนห็นกัไหมงดินเจ้าเออ่เเขาเพเาอกง่าาที่นะเนาะอือนทางเขาไปเนยะแท้กับเป็นชกมูพี่หอยเนาะเป็นตัดเชือกที่เลื่อยเดียวเปนแดงงนดูนะแดงไงทางน่องน่อเขาเพชรปูพักปูงาไว้้วกินฉันซะมองะกินหทางยางมานี่เนาะ เยอะเนาะหมู่ฮุ่นเนาะซือทางมาเด้เดี๋ยวดูสๆเด้อครับปานนี้สิเอาเณรไปฮอดพบกันมาพบมากอุเนาะนพวกและสนเนาะสมาวดเน่าเยังบ่ได้เห็นวัดไว้แท้เิ่งดอกพี่น้องเนาะต้องคนงบครบวสิส่งสิซื้อังให้เพิ่นมาเอา็มาแท้1เชือกเลยแม่นารักเลย้อ ราบยวพูดรับาบิ่งก่อนเนาะเนี่ยที่นี่มาพี่ไอมาเนาะมาดันคนเนาะ่ันวนที่ส่วนเขตส่วนแดนนี่เดี๋ยวเขาจะคุยกันลำหลังเนาะแต่จะว่าจะพูดราคาในเร่องพี่้องไปพูดพินาไปเนาะอาย่เนี่ยอายใ่เนาะมาพอมาององมายืดางหนาหนิจะของดินคนขี้อายพี่ลองเยยืทางหนาพอใพี่มาเอามายืดทางหนาพอจะได้แล้ เียครับ่อซ้วัานเนาะครนึกว่าันีแล้วโอด่ร็งทั้งไอ่อยากขายอยู่เนาะขายวยวนแล้วคงราค่าเนี่ยวันี้ไอเนาะกเท่าไรเนาะอยากินผลายคนคนอยากู้นะเนาะอสิแดงให้ป้าลุงคนซําได้พี่ดงเนาะอ่น้องคนซําได เนี่ยไอ้น่ไองลูก้านดีมีบนส้นบนเศร้านำกันนี่แหละเนาะทั้งจากปากเจ้าของดินนี่แล้วมือนี่เนยเ็มากน้อะไนช้้าันลยชชิบส้าล้โอ้ช้ิบ้าล้านใช้มันกุ้งช่ไหม้ำชช้านี่ำนีหม้อนีนี่มัดเลยแล้วมันมันห สามสิบต้ไม้ไม้นไม้สิบแปดสิบแปดลพอเผื่อถ้าวาบึเนาะสมุดข้าๆไปเลยนะาวาสามนี่เผื่อเกดเผื่อตัดต้นหมอกต้นไหมยังงเนาะบึินมันกิมาลายเียเรต้องได้ทงดินตมอนแนวกันวา กินมันอร่อยก่อนไปยังกินยังนิดน้อยก่อนกินมันเย็นๆเดี๋ยวคอยคิดคอยเบิ่งอย่แล้วเนาะอ่ามันสามสิบสามนี่กะซาชุมเฮาคิดกะให้อ้กินน้ำก่อนอ่ากินอร่อยก่อนเนาะไปยังคนอื่นพี่กันพี่ก่อนเริ่มยืนหมดเทียงเลยนะยืนหมดเทียงแล้วบาทเลยพี่อะไรลืมพี่พี่ละบาทเลย

อีกเนาะใหญ่เลยเนาะสามสิบสามวนาะเราจะขอเปวนเบาในเรื่อง้อกระการก่อ,อกกนเนาะงบก,กับบริวบรวงบริได้ร้ายที่เขามีพี่น้องไงเรามีแต่หาก็ได้เงินพล้านหนึ่งเป<ะ>็นข้อม่นะแ่มาถามรล,ค,ลคุณราคาบงก์กรซื้อเนะาะเนาะจักสีได้บ็ได้ก็เที่าวการอีกเนาะน,ะน,ะน,ะนีก็ โอ้เแบบเจ้าของว่าจะขายแทะแต่ว่ามุกกาบลาแต่ว่าเจ้าของเุกกาทำเศร้านี่ก็แบบคนจะขายแต่ว่าเออเขาไปแจกเบอร์ให้ประมาณกนจะขายเราเข้าไปปั่นอายุู่คนจะขายขายให้ผู้อื่นก็มีแต่ว่าคนจะแบ่งปันส่วนหนึ่งเสื่อได้เข้ากับคนพาเล่านั่นแหละนั่นแหละยังว่าน้นก็ที่ว่าที่ว่า ตัวมาขอก็แม่นเนาะแต่ว่าอ้ายเพิ่นว่าราคานี้บ่้าเนาะลดบ่ได้บ่ลดสุดๆเลยเนาะออมกลไวว่าซําน้องมน้องทายบ่หรือว่าซําดก็ว่าเนาะัเนาะราคาซํากับน้องเพิ่นนี่เพราะว่าตามาเบิ่งเนาะดินน้องทงมนี่งามกว่าตัวนี้อีกด้อันนี้เฮาต้องได้ปรับปอีก แมนมีเพลิงมมมีแเอาปลูก hmm. อ mm ๋อ hmm. จ mm ิแพนเครื่องปลูกพนะี้าเพิ่นกับตแล้วพอ้นันนี้เพิ่นก็ให้ตัดเาไปจูงเอาไว้งานนี่เขาจะกินคือกันแต่ว่างาพงนั่นกบต้อนหละบักบุ้ันหละสุดเลย ชุดๆเนาะพออย่าอย่าู้นะพี่น้องเนาะว่ารถได้สำได้เแน่น้อเอาแบบว่ามุงขายแล้วนะนะค้ายซะโ้ชเออมุงมุงค้ชโดยงนชมปชิันชมชิแล้วเอาเลยระมาณไรหาหมื่นบาทเจ๊วันหาหมื่นบาทหากอ นี่จะหามุ้งใหม่เบิ่งอีกเนาะแต่ว่านั่นก็มีมุ้งหลายถึกตัวนี้ก็จักว่ากันอีกพองบพอก็ปรึกษากับทีมงานงก่อนกบ่ลายห่มก็ได้6ล้านนึงไอ้ยังบ่ครึ่งซบเาสิได้ไล่ะามงถามเบิ่งซพี่น้องเยถามก่อนถามถามเบิ่งนั่นแหละฟังแบบังเสียงเจ้าของดิน ทำนั่นแล้วสินเนาะเดี Babylon, anyway. so ๋ยวซื้เฮาสีแจ้งที่แจ้งน้องเพิ่นเนอะยังบ่ทันได้ว่าซื้อมีแต่ถามราคาเบิ่งเนาะให้หามุมอื่นมุมยังอีกน้ำแน่พี่น้องเนาะกลาว่ากันแต่ว่างบมันยังบ่เคลื่นที่กะจะได้หาซื้อเนื้ออื่นให้ทางครอบครัวของเราเนาะงบในส่วนที่เฮามีนี้ มันบ่พวกบ่พอดินกะเฮากะสิได้ซื้อเป็นพวกข้าวน้ําซัะปลาบ่ถือว่าเอาแนวอื่นแหละหน่อยเนาะเออลองเบิ่งเนาะ30ล้านเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ30ล้านปะหารใจปานแต่งโยมพี่น้องแตงน้อาเออนไดกุมีลสิได้ก็ปูปู้าปูนะมันสิได้บวกตัวนี้า่ดูแน่ดูแน่ ไมดูเนี่ยไดเก็บใบูมะกอกเส้นพอเส้นแม่แล้ว้กอกของเราคนะดูคนนดูมูมะม่วงหมมอมมมีกับมีนังนะดอารจนเลย เราทลูกเนียอีกเ้อปรึกษาเรื่องกันมวอะไรจเข้าคกัมือตัวอีกเอาเนาะ้วมิอมตินฮอนก้อนสิงฮอก็ได้น้แต่เงี้ยในหูแล้วันนี้พี่น้องเราหูราคาจากเจ้าของคนละเนาะไม่ไม่จะพูดอะรจะมาตามอก้อนทำทำเียเลยทำลูกทำเนี่ยอีกก้อนก็ได้เราปรึกษาคือก้อนทางให้่างคองกันนี้แหละ เราแบบได้มีเงินมีคำมาหลายดอกเนาะที่ว่ามาขออยากให้น้องเคนได้มีดินของตัวเองพอาดิฉ่นใม่เศร้าไอเนาะเรตั้งว่าคอเนาะมาแล้วยังไม่ได้ตกลงน้ำน้ำลูกน้ำเจ้าคนก่อตกลงโอเคก่อนแต่ว่ามีงาปลายแต่อะไรที่ว่าคนาสิบบอกอยู่ดอกแต่พื้นที่ก็เจอแบบทีมงานมาเบิร์นแร นี่ดาว่ะไปบอกเราอยูเอ่แต่ว่าพอรุดยังได้อีกอ่แย่งทางพุกว้าพันเลยเด้อแต่สิมวาถามทางพุกพวันไหมนะอยวาคุยกับสีแย่งทางคุณยายจดีพันเป็นหมอีกค้านี้สาล้านราเนาะแต่ว่าซ้ำกันสี่้ได้พราะราคาเนาะับน้องไม่พนมันจะชได้แบบตนหมองมี่อะไรไยได้แ่ไ ว่าด no <HE> <ki> ินมันต้องได้ทมนะมันต้องได้แปลงไม้ต้องได้เอาดินข้างนอกมาทมมันบมมีเนาะยิ่งกรดหนึ่งครบโอ้บ็ได้ถึกถได้หกจชนได้เป็นอย่านเป็นรุมแล้วก็ได้ไปอีกแทาล้กรชิปปรินรชิปปรชกรชิปโปรชิ่อปรนิปโป แล้วมีแต่แจ้งทางครอคัวของอีหล่าไว้ก่อนถ้าถูกเด้อคำว่างบมันบกพร่องบกพรอการซืได้ซื้อแนวอื่นให้เนาะเอ๊ะทาบ๊วได้กับยาเสียอกเสียใจเด้อมันว่าซื้อซื้ออันกะในรสชาติเป็นไงจะดีเบื้องก่อนแล้วซื้อกะบลืเรื่อยเนาะแต่ว่าจะได้ยินงดอดกันได้ ได้กันเรื่องยีกได้ยังได้อยู่แล้วแต่ว่าตัวที่ว่าราคาเขาสูงโบไว่าง้ยบ่ือเน้อเงนเพิ่มเ่นือเปก่เส้นเนลานกับได้หรือว่ากันการนุ่งกอนเือนี่ยกิำนี้แหละคนอกใจแล้วแมนดอกเรือกองไส้องยางกับเรือดอกเรือ ອ່າໂຕໄດ້ກໍບໍ່ເລືອແຕ່ວ່າດິນດອນນີ້ແຫຼະກະດິນດອນນີ້ກະຈະວ່າໃຊ້ແຕ່50 7ລ້ານ80ຫມ້ອງເດືອນກະຫຼວງເບຮບີມີບໍທົ່ວບິງກືຫ້ບດນ เนี่นั่นะเสร็เด้อไอเด้อขอบใจไลายเด้อบ่าใจลาขอบใจลายลูกีเมียกันเด้อืันนี้เด้อขอบใจไลายเนาะสูได้ลองออยเด้อามใหม่เด้อทางเบิเนาะเบิรน้องุ่อน่งนยูับอ่ปฏิปัจิัจป่าลูเนาะโอเคพี่น้องกันเนาะขิดปลาสำหรับประบุญเนาะ ดินตอนนี้แพงพี่น้องเลยเนาะสามสิบลา้านอ่าเทียบชายกับดินนองท่านองมาสิบแปดล้านเนาะต่างกันสิบสองลา้านพี่น้องเลยเนาะคือว่าต่างกันเกือบสองหมืน่นเนาะแพงแพงแพงพี่น้องเลยเนาะแถมดินมันกะโบง,งาณม,มันต่ำกว่าดินนองท่านองมาอีกเป็นนองลงไปเนาะ กะขึะ้นอยู่กับเจ้าของดินเพิ่นเนาะเพะิ่นว่าสำนันเฮาบ่มีกักาบ่ได้ซืึเพลนเอาเลยเนาะเป็นกับคุณวาสนาน้องเพลนอีกเนาะคิดเพลนนํกากันพี่น้องเอ้ย FC จังได๋กะคอมเมนต์มาบอกบอกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะแต่จีว่าจังได๋กะเนาะปะซาเพ่น้นองเลยเนาะเดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะคอมเมนต์มาบอกกันอีกเทื่อนึงคิดว่ดาจังได๋เนาะแต่ซาบาบุนคิดวา่าแพงพี่น้องเอ้ยเนาะดินมันกะต่ำลงโคนนองท่าน้องไม้ลาย ตั้มในห้องก็เล่นให้ถินมะถมหลายทำปมาหาให้ปัญหา,ามันไม่ย่ชาวนเดาไหวเนาะคิดในใจบให้เกินสิบล้าน <c oughs> นี่มันกลายเครื่องเลยเราบอกมาพี่น้องเลยเนาะขาดวังไหวสิบล้าน,น,าน,นที่เชื่อที่เชื่อเบิ้งเนาะแต่ว่านี่โอ้ยพี่น้องเลยเนาะภัยชสโอเคพี่น้องเลยจังหวะกันอีกต่อไปเนาะติดตามชมกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับน้องออยสิมิมุนวัฒนา ในดินตอนหยาดเป็นของตัวเองบอ่อหรือว่าสิดาไดเพื่อนเป็นของตัวเองบอ่อแต่แต่บุญวัาสนาทางน้องกันเนาะแต่สลายคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีกันบสขขดสุขูสุคนอยู่ดีไม่แห้งโฉกมาลำรวยเฮงๆปังๆบขขัดสุขูสุคนขอบอกขอบใจที่มาคอมเมนต์แต่หับชมพี่น้องเลยนะห้ไปได้บุญได้กุศลนำกันบสขขดสุขุสุคนเด้อสิบปีไปแล้วพี่น้องบายบายสบายดีสบายดีเนาะ